สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมา รีวิว
From Hawaii.
P Ukulele นะครับข
Start from Hawaii,
องพี่โนดนะฮะ
20 something thousand baht.
P Ukulele รุ่น Custom Exotic Series นะฮะอันนี้จะเป็น งานที่ พี่โนดทำขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับ จากการตื้อของผมเนี่ยทำให้ในที่สุดพี่โนดก็สร้าง ukulele ในแบบที่ ยากลำบากยากเย็นขึ้นมาให้ผมได้ในที่สุดนะครับ ที่ว่าลำบากก็คือไม้ของมันนะมันจะเป็นไม้ที่ ไม่ธรรมดา จะว่าเป็นเรื่อง ไม่ปกติก็ไม่ใช่เพราะว่ามีคนมาทำเครื่องดนตรีหลายคน แต่ว่า พี่โนดปกติแกจะไม่ได้เอาไม้ประเภทนี้มาทำนะแล้วจะเป็นไม้หายากด้วย อย่างเช่นคอนะคอของผมเนี่ย เป็นไม้พยางยิ้วดำพยางยิ้วดำเนี่ยจะเป็นไม้ที่ สีดำสนิทเลยนะเอาไว้ใช้ทำขลุ่ยไทยโบราณ จะเป็นไม้ที่เหมาะมากนะอย่างของอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดี ก็จะใช้ไม้พยางยิ้วดำเนี่ยมาทำขลุ่ย ผมก็เลยอุตริบอกว่าเอาพยางยิ้วดำ อย่ามาทำขลุ่ยเลยเอามาทำ ukulele บ้างดีกว่า ก็เลยได้มาทำตรงส่วนคอนะครับ น้ำหนักนี่คือหนักมากเลย นะ ส่วน fretboard เนี่ยจะเป็น bloodwood นะฮะภาษาไทยจำไม่ได้แล้ว bloodwood นะฮะ ก็จะมีเหมือนเป็นรอยเลือด เห็นมาไม่รู้กล้อง ตรงนี้นะจะมีเหมือนเป็นรอยเลือด แซมอยู่ตามจุดต่างๆนะมันจะดำ ดำดำน้ำตาลน้ำตาลแล้วจะมีรอยเลือดแซมมา bloodwood ภาษาไทยรู้ครับ พยุงที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้ แต่พี่โนด ได้มานานแล้วไม่เป็นไร นะแล้วก็จะมีไม้หน้าของผมเนี่ย ไม้หน้าของผมเป็น อะไรวะเดี๋ยวนะถามก่อน ไม้หน้าเป็น ไม้หน้าของผมเนี่ยนะฮะ เป็นไม้มะค่าโมงนะครับ ผมสั่งไว้เลยว่าขอลายมอมมอมผมชอบอะไรที่มอมมอมผมไม่ชอบอะไรที่มันดูเรียบง่ายและ perfect และธรรมดาผมชอบความมอมก็เลยได้มะค่าโมงที่สวยงามมากอันหนึ่งนะครับเนี่ยครับ มะค่าโมงมะค่าโมงไม่ได้อยู่แค่ตรงนี้นะ มันยังมาข้างหลังด้วย ข้างหลังเนี่ยที่แซมมากับ ไอ้พยางงิ้วดำเนี่ยก็จะเป็นมะค่าโมงเป็นเส้นมาเลย นี่ตรงนี้ นะฮะ แล้วคราวนี้มาถึงตรงนี้ bridge มันก็จะทำด้วย bridge มันจะทำด้วยพยางงิ้วดำเหมือนกันนะฮะตรงนี้พยางงิ้วดำ ส่วนตรงนี้ก็คือ inlay inlay เป็นมุกจาก ทะเลจีนใต้ครับ มุกจากทะเลจีนใต้น็อตโทรมานะครับเดี๋ยวรับแป๊บนึงถ้าขัดจังหวะก็เพราะน็อตนะฮะ ฮัลโหลว่าไง ครับ อ๋อเดี๋ยวต้องดูก่อนครับว่า list มีอะไรบ้างเดี๋ยวไงเดี๋ยวให้ปูส่งมาให้ดูแล้วกันครับ โอเค นี่คือน็อตนะฮะคุณน็อตกระป๋อมนะครับ เพราะเขาทำให้เราต้องชะลอคราวนี้มาถึงตรงไหนเราก็ไม่รู้จำไม่ได้ลูกบิด ขอโคอะหน่อยครับเป็นไม้ไทยทั้งตัวแล้ว ขอโคอะนิดนึงก็คือลูกบิด4อันเนี่ยเป็นไม้โคอะนะฮะ เพื่ออะไรไม่รู้อ่ะเพื่อความสะใจแล้วก็ ไม้ ข้างหลังนะฮะกับข้างๆข้างหลังข้างๆเนี่ย จะเป็นไม้ ชิงชันดำ ใช่ป่าวะ ชิงชันดำฮะชิงชันดำนะไม้ชิงชันดำนี่ฉะนั้นไม้มันจะเต็มไปหมดเลยฮะมีไม้หลายหลายสายพันธุ์อยู่ในukulele ตัวเดียว ซึ่งผมให้คำนิยามว่าเปรียบเสมือนพวกเราเนี่ยที่มาจากหลายๆที่หลายๆทางกันแล้วมารวมกันเป็นหนึ่งเดียว และช่วยกันสร้างซุ้มเสียงทำนองเพลงอันไพเราะขึ้นมา ด้วยความสามัคคีเหมือนukulele ตัวนี้ครับ ส่วนเสียงจะเป็นยังไงนะฮะลองดูผมจะลองเล่นๆให้ดูครับ นะครับ เล่นไม่เก่งครับ แต่ว่าใจรัก ฉะนั้น แต่คุณก็คงได้ไอเดียจากเสียงของมัน ตอนนี้เรามาสตรัมกันบ้างนะ ก็สรุปแล้วเจ๋งเลยครับ เป็นukuleleที่เอาไปอวดชาวต่างชาติได้ฮะเป็นukuleleไทยที่ ไม่ธรรมดา P Uke Custom Exotic Wood Series อันนี้จะบอกว่าไม้อะไร ก็ไม่รู้จะบอกอะไรเพราะไม้เยอะไปหมด นะฮะ P Uke Exotic P Uke Custom Exotic Wood Series ครับ